สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันจ่าเอกพัฒน์พดุงญาติ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการ วันรักการอ่าน สร้างรากฐานชีวิต เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกิจกรรมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ร่วมพิธี วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรี บรมราชวงศ์ ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วย บุคลากรในสังกัด ร่วมไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรดน้ำขอพร สืบสานประเพณีไทย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมต้อนรับและออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่อำเภอสามโก้ โดยนำหน่วยให้บริการประชาชนของสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง มีกิจกรรมการเพาะถั่วงอกในขวด การทำตุ๊กตาการบูน และการให้บริการรถห้องสมุดเคลื่อนที่ ของสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ณ วัดสามโก้ ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดประชุมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง และได้มอบเกียรติบัตรให้กับสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัดดังนี้ เกียรติบัตรการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด เกียรติบัตรกศน.ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัด เกียรติบัตรกศน.ดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาค วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ร่วมประชุมสัมมนา เรื่องการส่งเสริมความรู้ด้านกฎหมายการศึกษา และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการส่งเสริมการยกระดับการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอ่างทอง โดยมีข้าราชการและบุคลากร สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมโครงการอบรมความรู้ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแนวทางการส่งเสริมการยกระดับการศึกษา ณ สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง และเข้าศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ฝึกวิชาชีพ สามสงฆ์ทรงพระคุณ จังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด ร่วมเดินทางมาส่ง และร่วมแสดงความยินดีกับ นายวุฒิพงษ์ จีรวุฒิ นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ในโอกาสเข้ารับตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี สรุปผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอแสวงหา การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมวันรักการอ่าน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแสวงหา กิจกรรมอื่นๆ จัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ และจัดกิจกรรมนันทนาการให้แก่ผู้ป่วยยาเสพติด ณ วัดบ้านพาน อำเภอแสวงหา เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงงานวิทย์คิดสร้างสรรค์ ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ การจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับคนกศน.ระยะที่สอง ณ ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา จัดกิจกรรมอัธยาศัยส่งเสริมการเรียนรู้ให้ความรู้การดูแลสุขภาพเบื้องต้น ณ อบต.บ้านพราน อำเภอแสวงหา กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ และกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญ กิจกรรมอื่นๆ ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามภารกิจนโยบาย และจุดเน้นส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และขับเคลื่อนงานตามนโยบาย และจุดเน้นและกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญ กศน.อำเภอสามโก้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงงานวิทย์คิดสร้างสรรค์ ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ การจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับครูกศนระยะที่สอง ณ ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมในวันรักการอ่าน พร้อมทั้งปลูกฝังให้รักการอ่านมากยิ่งขึ้น ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโก้ กิจกรรมอื่นๆ ร่วมออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ วัดสามโก้ อำเภอสามโก้ กศน.อำเภอโพธิ์ทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดรับสมัครนักศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรม Co-Learning Space สอนการทำน้ำยาล้างจาน และการทำน้ำยาซักผ้า ให้กับนักศึกษา กศน คนพิการ และประชาชนทั่วไป และจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ให้กับผู้เข้ารับการอบรม กลุ่มผู้เสพยาเสพติด ณ วัดอ่างแก้วสามัคคี อำเภอโพธิ์ทอง กิจกรรมอื่นๆ ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของพนักงานราชการ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอโพธิ์ทอง กศน.อำเภอป่าโมก การศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงงานวิทย์คิดสร้างสรรค์ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ การจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับครูกศน.ระยะที่สอง ณ ห้องประชุม สถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมเนื่องในวันรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าโมก กิจกรรมอื่นๆ ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ วัดป่าโมกวรวิหาร กศน.อำเภอเมืองอ่างทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน รับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมสัปดาห์รักการอ่าน เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมอื่นๆ เยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการตามโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุตามท้องถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้าร่วมกิจกรรม รณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กศน.อำเภอไชโย การศึกษาตามอัธยาศัย จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านเฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโย กิจกรรมอื่น ๆ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการวิทย์คิดสร้างสรรค์ ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส่งเสริมและรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ณ ตลาดต้องชม